โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็อยู่กันใน WarZ Server Siam นะครับทุกคนซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้กลับมาทำคลิปเซิร์ฟสยามอีกครั้งหนึ่งนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักเซิร์ฟสยามอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามีคนมาทำคลิปหลายคนนะครับทุกคนเลยล่าสุดเนี่ยถ้าใครได้ดูนะครับหรือว่าถ้าใครไม่ได้ดูก็ลองไปดูนะครับ นี่นี่นี่คลิปจันเนนะผมหรือคลิปของเนนะครับก็คือบอกเลยว่าผมไปนั่งดูมานะ โคตรมันและโคตรสะใจคือแบบว่าโดนลุม สามสี่ คนมาแล้วเขายิงเก็บหมดตี้หมด clan นะครับโดนร้องโปทุกคนนะ ผมไปนั่งดูเลยบอกเลยว่าสะใจแทนนะทุกคนเออเราไปหาดูนะครับผมบอกเลยว่าวันนี้ผมมีไฟมากก็คือ อยากจะยิงคนสุดๆเลยนะฮะทุกคนก็เดี๋ยวผมดูของโปรโมชั่นก่อนนะครับก็ดีครับเติม จี ซี คูณสองนะครับทุกวันที่หนึ่งถึงสิบหกของเดือนนะฮะแล้วก็จะมีโปรโมชั่นหลักก็จะประมาณนี้นะครับมีได้เป็นพวกกระเป๋านะครับแล้วก็ระเบิดเสกบอสแล้วก็ของเสกรถนะครับผมแล้วก็แบ็ค พี เค เอ็ม ส่วนราคาเก้าสิบเนี่ยก็จะได้เพิ่มเติมนะครับเป็นแม็ก พี เค เอ็ม ทองนะฮะทุกคนแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบได้เป็นกล่องนะครับส่วนตัวละครก็ห้าสิบแล้วก็ตู้ก็ราคาตามนี้เลยนะครับทุกคนหนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะต่อมาก็จะเป็นพวกนี้ครับอันนี้คือเติมได้เฉพาะผ่านช่องทาง Wallet และธนาคารเท่านั้นนะครับทุกคนก็คือเติมถึงราคาพวกนี้นะครับก็จะรับเซ็ตพวกนี้ไปเลยนะครับทุกคนผ่านช่องทาง Wallet กับธนาคารนะครับแล้วก็จะเป็นนี่ครับทุกคนของเติมสะสมอันนี้ก็ตามที่เขียนบอกเลยครับแค่เติมถึงราคาพวกนี้เติมไปสะสมไปเรื่อยนะครับก็จะได้รับพวกนี้ไปนะครับโอเคหมดละที่เหลือก็จะเป็นของพวก clan นะครับคือที่ถ้าใครมาเป็น clan เนี่ยเขาก็แจกพิเศษให้เป็น พี ซี พี ซี เหี้ยอะไรแจกเป็น จี ซี นะครับทุกคนแล้วก็ตามนี้นะครับมีตั้งแต่ห้าคนจนถึงสิบห้าคนเลยนะครับถ้ามาเป็น clan นะครับโอเคเดี๋ยวไปหาเล่นดีกว่านะครับผมบอกเลยว่าอย่างที่บอกไปคือไปดูคลิปจันในมาแล้วแบบแบบคือมีไฟอยากเล่นสุดๆนะครับทุกคนแต่แบบนั่นแหละไม่รู้ว่า <laughs> ไม่รู้ว่าจะยิงได้ยังเข่าหรือเปล่านะครับทุกคนก็ไปดูมาโอ้โหแล้วคือแบบ แล้วคนเล่นเซิร์ฟ snipe เยอะไม่คนเล่นกลเลยอ่ะเออ snipe ผมไม่ไหวจริงๆนะครับถ้ามันมีหกคนก็หกคนวะนะครับบวกกันเท่าไม่มีอะทุกคนและอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่าของของจานีนี่คือเป้าแดงใช่ไหมของกูที่เป้าไม่แดงหรอกแต่หัวจะแดงนะฮะถ้าถามว่าหัวใครหัวกูเนี่ยเอาดิ มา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 แต่ก็จริงๆคือวันนี้ผมก็ชิวๆนะครับก็มาเล่นนั่นแหละดูก่อนนะว่าถ้าถ้ายิงไม่ได้หรือหัวร้อนหรือยังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ไปไปแจกบอสแล้วกันนะครับเพราะว่าคนดูในช่องผมก็น่าจะรู้นะครับว่าผมเป็นคนแบบว่าชอบคนขยันนะครับอืมก็เดี๋ยวผมไปอาจจะแจกบอสให้ปิดท้ายนะครับ หรือไม่ก็ถ้าแบบเพราะว่าคนมันน้อยไงทุกคนถ้าแบบว่าผมแบบยิงเสร็จแล้วแบบเออพอได้มาพอได้ ยังไม่พอได้ยิงเลย จะบอกว่าถ้าพอได้มันหรือพอได้อะไรเดี๋ยวผมก็จะอาจจะไปแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับไปแบบเอ่อแจกบอสให้คนในเซิร์ฟฟาร์มนะทุกคน แต่อันนี้คือไปเล่นธรรมดาก่อน น่าจะเกิดมี protect ปะไม่น่าขอบเนาะ ซึ่งเซิร์ฟนี้นะมันก็เป็นแนวออกทางเกาะเหล็กกันทุกคนแต่คือแบบว่า ก็คือส่วนได้ถ้าคมๆพอเหมือนของคลิปของเนครับแบบว่าคมๆพอหน่อยก็ส่วนได้เพราะว่ามันก็แบบมันไม่ได้บางเหมือนเกาะเหล็กเลยที่แบบว่าโดนแบบว่าโดนใส่ใส่มั่วๆยังไงก็แตกอะคือแบบว่าถ้าเป็นแนวเกาะเหล็กอะนะครับแนวเกาะเหล็กแท้ๆแบบ infestation อะก็คือ โดนลุมอะยังไงก็สู้ยากครับเพราะว่ามันมันตายเร็วไงทุกคนแต่อันนี้คือแบบว่าพอปั๊มยาได้ส่วนนะครับ มา บอกเลยดูดูคลิปเขามาแล้วผมโคตรมีกำลังใจอย่างงี้นะแบบมีใจอยากจะเล่นน่ะเออ แต่คิดดูถ้าคนดูดูจะขนาดไหนขนาดผมดูจะขนาดเนี้ยนะครับ เขาอยู่ high ground แล้วกันนะครับ หลังรถปูแม็กมีคนนึง เอาลืมเป้าแดงแล้วเอาดิ <laughs> อ่า โคตรมีกำลังใจอยากจะเล่นเลยแต่คือโอ้โหวันนี้คนเขาไม่เล่น snipe กันหมดอ่ะแล้วคนดูก็รู้ว่าการยิง snipe ผมเป็นไงถ้าไม่ใช่เกม เอฟ เนี่ยไอ้เหี้ยห่วยมากเลย อ่ะมาแล้วหนึ่งหัว ไม่ใช่ถามว่ามันหล่อไหมไม่ไม่ไม่หล่อเลยเขาหลังเขาเนี่ยนะครับ ไปดิ อยากเป้าแดงบ้างอ่ะก๊อปปี้ก๊อปปี้ ของเต็มใช่ไหมไม่ต้องเก็บนะครับ แล้วผมบอกเลยผมแต่งตัวเหมือนเหมือนเน่เขาเนี่ยแต่แบบว่าแต่งแบบเออแต่งคือแบบก๊อปปี้มาเลยแบบสมร่างเลยนะครับแต่ยิงไม่รู้จะยิงได้เหมือนเขาหรือเปล่านะครับ กูนึกว่าคนทำไมกูมองเป็นคนวะไอ้เหี้ย ผมเห็นหลังดำๆเห็นหลังไวๆได้ <laughs> คนดูบอกไอ้เหี้ยพี่ยิวหนักแล้วเสพมาหรือเปล่าผมไม่ได้เสพทุกคนเออไม่ชินกับตู้แบบนี้นะครับไอ้เหี้ยสีดำยิงไว้ก่อนนะครับเออคนเราระแวงไว้ดีกว่าไม่ระแวงใช่ปะโธ่ นะครับโทษทีโทษที ระบบ safety มันรวนๆ ขออนุญาตขออนุญาต น้ำวิ่งจะหมดว่ะทุกคน มันต้องซื้อน้ำวิ่งป่ะเสริมเนี้ยต้องซื้อใช่ไหม เพราะยังไงผมไม่ได้ใช้ macro อยู่แล้วมันก็แค่ช่องสองช่องก็พอแล้วมั้งนะครับ โอ้โหเหี้ย ใช้ขนมเพิ่มน้ำวิ่งวะ ไม่น่าเพิ่มปะไม่เพิ่มจริงด้วยแล้วดอลลาร์ไม่มีทำไงเนี่ยทีนี้ ตายไปแล้วเหรอ เฮ้ยคนลงเต็มเลย น้ำวิ่งหมดเร็วมากเลยหรือว่าเป็นเป็นเพราะผมวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไม่หยุดวะ โอ้โหคนไม่ค่อยเดือดไม่ค่อยเดือดเหมือนของที่เนเล่นเลยอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนั้นระดับระดับจันเนจันเน โหแต่วิ่งจะหมดแล้วอะผมผมไปไหนไม่ได้อะ ต้องรออะผมว่าเดี๋ยวผมผมรอนะวิ่งผมเต็มไหมเดินไปมันก็เดินไปมันก็ตายแน่ๆจริงป่ะ ใช่ไหมเอาจริงคือเดินไปตายแน่นะครับ เฮ้ยดอลลาร์ไม่พอซื้อน้ำวิ่งอีก จี ซี จริงๆก็มีมีนะเว้ยแต่ดอลลาร์ดอลลาร์น้อยกว่า จี ซี อ่ะ ปกติแล้วดอลลาร์มันต้องเยอะกว่า จี ซี ใช่ไหมนะครับเดี๋ยวมันมาใช้ผมละเดี๋ยวผมรอดีกว่า รอนี้ถือว่าเป็นการเก็บเกี่ยวน้ำวิ่งไปด้วยนะครับ โอ้แล้ววันนี้ผมมาผิดวันมั้ยเนี่ยวันที่ผมมาทำคลิปแหมคนไปนัว snipe กันถ้าอย่างกันนี้นี่เขาเล่นได้ทั้ง snipe ทั้งกลใช่ไหมแต่กูนี่ไม่ไหวว่ะ snipe น่ะไอ้เหี้ย มาบาแดงละ ขออนุญาตชาร์จ stamina นะครับ ยิงไม่เข้าบักย่ามั้งเมื่อกี้เพราะยิงตัวเปล่านะเมื่อกี้นะครับน่าจะบักย่าปะ เพราะผมโดดยิงมุมหญ้านะครับ อ้าวตายไปละ รอดกูไปตายคนนู้นอยู่ดี คนจะหมดแล้วว่าเฮ้ยโอ้โหนี่อยากมันแต่อย่างที่บอกไปครับว่าถ้าแบบเออยิงพอสะใจหรือว่าถ้าอย่างเงี้ยไม่มีคนให้ยิงแล้วก็เดี๋ยวผมคงจะแบบว่าไปเอ่อ ไปแจกบอสนะครับ ถ้าไปไปเซิร์ฟสไนนี่มันยากว่ะแต่ก็อาจจะลองแวะดูสักแป๊บนึงกันนะครับ ซิกนี่แรงสามเอ็ดยี่สิบหกซิกมันแรงกว่าเนี่ยแต่ซิกมันน่าจะรันช้ากว่าปะ แต่ผมเล่นปืนนี้นี่นะเล่นตามตามเนเขา มันก็ลงกันอยู่แค่นี้ทุกคน <laughs> โอ้โห ได้อยู่ช็อตเดียวเองหัวแตกจุดเต็มเนี่ยลอยหลังเขาด้วยนะที่เหลือไม่มีอะไรเลยเนี่ย โอ้โห เราวิ่งจะหมดอะขอเดินชาร์จได้ปะ คนอื่นวิ่งชาร์จไอยูเดินชาร์จนะ ไอยูเดินชาร์จนะคนอื่นวิ่งไอยูเดินนะเหรอมา
Ultra kill.
อืมมันวิ่งจะหมดแล้ววะ เก็บปืนไว้อย่างนั้นคือมันเอาปืนไปใช้ต่อไม่ได้นะครับเพราะไม่มีปืนใช้ โหใช้ตาแดกมากเลยคือแบบน่าเป็นผู้เล่นใหม่ปะของไม่มี
Unbreakable.
ที่เราวิ่งจะหมดผมไม่อยากจะทำอะไรเลยวะตอนนี้คือแบบ จะอยู่ที่แคบอะนอนที่แคบรอแล้วกัน เดี๋ยวคงมาเองอะ แห่งวันนี้อุตส่าห์มีไฟมีใจปกตินี่แบบ ก็คือแบบมีไม่ค่อยมีไฟเท่าไหร่ปกติคือแบบว่าเออแบบบวกบวกแบบแบบแบบ ไม่ค่อยมีความตั้งใจแต่วันนี้คือแบบว่าความตั้งใจผมมาเต็มร้อยอ่ะเออนะครับใครไม่ไม่ดูอย่างที่บอกไปลองไปหาดูนะเผื่อจะมีกำลังใจในการยิงขึ้นนะฮะแต่พอมาเล่นเองอะยิงไม่โดนไอ้เหี้ย แล้วดูชื่อกูด้วยแมนเชสเตอร์นะไม่ต้องถามว่าเด็กไหนนะเด็กผีสัตว์ ใครเด็กหงยิงให้เหี้ยนเลยนะครับ สักพักคนดูบอกพี่อ๋อพี่เนเด็กเด็กเลี้ยวฮูครับชิบหายแล้วกูตายตาย auto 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 kill ไอ้เหี้ย เจอจานเนเนี่ยผมบอกเลยเป็นคนที่ทำคลิปสำหรับผมนะเป็นคนทำคลิปที่ผมรู้จักที่แบบว่า เก่งที่สุดคนหนึ่งเลยนะเออแต่จริงอาจจะมีคนที่เก่งกว่าแหละแต่ไม่ได้รู้จักแต่ถ้ารู้จักเนี่ย น่าจะสุดแล้วมั้งผมว่า ในออฟก็อตเนี่ย <laughs> เฮียถ้าไม่เก่งจริงผมไม่เรียกว่าจานเนหรอกนะมีที่ไหนผมผมเรียกว่าผมว่าจานภูมิไหมไม่มีโธ่ คนที่ว่าจานผมเรียกคนเดียวเลยจานเน ผมจะเรียกใครไม่ต้องมีที่มาเว้ย คนดูเราไปหาไม่เชื่อเราไปหาดูคลิปเก่าๆผมผมเรียกเขาจานเนตั้งแต่ ไหนแต่ไรละนานแล้วนะครับ ถ้าใครจำได้เขาเคยทำช่อง WarZ สมัยเซิร์ฟ สมัยไปยิงพวกพี่มงพี่มาร์คยิงพวกปาร์ตี้อะเขาตั้งชื่อว่าวันวันอังคารนะพี่เนยแต่ก่อนอะ เป่าก็ไม่มีเป่าก็แพง ซื้อไม่ต้องซื้อหรอกเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราเราไม่ได้เอาของกันละ บังเกอร์ โอ้โหเอาเป่ามาเสิร์ฟวะนี่ มันไล่กูสุดเลยวะ โอ้ตัวเปล่าด้วยผมเห็นมันไล่ผมสุดผมคิดว่ามีของของของตัวของเต็มนะครับ เฮ้ยใจมึงได้ว่ะที่มันมันตัวเปล่าวะไล่ผมสุดอะนะครับโหมาดิ สิบเอ็ดสิบสิบคิวมาดิก็เยอะอยู่อะแต่คือแบบ อย่างว่าแบบมันไม่เหมือนเมื่อวานนะแบบโดนลุมอะเออแบบอยากโดนลุมบ้างอะแบบเออสามสี่คนอะนะครับขอสักหนึ่ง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 ช็อตดิแบบเออแบบแตกหรือคิวก็ช่างให้มันรู้ๆไปเลยอะนะครับ โอ้โห มา ชาร์จแม่งเลยน้ำวิ่งมาละรอน้ำวิ่งไม่ให้รอรอเฮียผมรอน้ำวิ่ง ไม่ต้องปั๊มไม่ต้องปั๊มไม่ต้องปั๊มหูเกือบตายเฮีย โอ้ยไปปั๊มยาด้วยเมื่อกี้ ดีแล้วดีแล้วเฮียเกือบเกือบตายถ้าตายนี่เขินอะเมื่อกี้โง่ไปเลยอะ ไม่จริงๆเมื่อกี้ถามว่าทำไมไม่ได้ไม่ปั๊มยาแบบเออแอคเหรอเปล่าครับผมปั๊มยาไม่ติดครับแล้วผมก็เลยสับไปเป็นปืน เฮ้ย protect เหรอ protect ใส่เหรอ ไอ้เฮียนึกว่าระบบ protect ใส่ครับมองไม่เห็นเลยเลยนะเมื่อกี้ ยี่แปดเอาทิ้งไปให้ damage ไม่ถึงขั้นทิ้งไปนะครับ เราจะใช้นี่ถ้าจะเบาต้องยี่สิบหกแต่เราต้องลั่นรัวอย่างนี้นะครับ ลั่นไม่รัวแต่ไม่แรงไม่เอาเด้อไม่เก็บไม่เก็บเก็บเฉพาะปืนที่แบบว่าคิดว่าจะฆ่าผมได้ง่ายๆอ่ะเก็บไปเก็บไป บังเกอร์จะหมดแล้ววะ อ่าเดี๋ยวจะเติมขออนุญาตเติมขออนุญาตเติม เติมมาเต็มเติมมาเต็ม โอ้ วันนี้มันมันมันได้คิวเยอะจริงๆอะแต่มัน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 ไม่เหมือนเมื่อวานอะที่แบบเขาโดนลุมอะไอเราแบบโอ้โหแต่ละช็อตอะ นั่นไงตายจนได้เนี่ยได้ตายละ เมื่อกี้ปั๊มยาปั๊มยาไปแล้วนะครับแต่ช้าไปนิดนึงนะครับ เกิดใหม่เดี๋ยวเกิดใหม่เดี๋ยวกู้เดี๋ยวกู้ คนดูว่ามันจะดิดหรือยัดจะตู้ไหมครับแต่ผมว่าทรงเลยผมคงจะต้องแบบว่าไปไปหายิง snipe แล้วก็ไม่ก็ไปแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรแบบ ไปเล่นอย่างอื่นละเพราะว่าเดี๋ยวคนมันน้อยแล้วมันมันไม่ได้หนัวแล้วว่าเออเฮียโอ้ นานๆทีผมจะมีกำลังใจรู้ปะเนี่ยคนดู มีใจในการยิงอ่ะจริงๆนะนานๆทีนะกูจะมีกำลังใจอย่างเงี้ย มา ไม่ฟังก์ชันเดทผมหายวะผมไม่ได้เผลอเปิดก๊อตใช่ไหมเนี่ย เพราะถ้าผมเปิดก๊อตเซิร์ฟนี้คือยิงอ่าแม่งดิสไปเนี่ย ดิสจริงๆด้วยโหมาดิสเลยว่ะ แต่ไปปั๊มยาไปแล้วทุกคนปั๊มแล้วมันไม่ทันแบบปั๊มต้นตายพอดีอะลองลองกอกลับไปดูนะเมื่อกี้เพราะว่ามันมีเสียงปั๊มยาแบบแคกๆขึ้นแล้วแคกๆอะ งั้นเดี๋ยวลองไปเซิร์ฟเดี๋ยวไปตามที่มีคนมีแล้วนะครับไป ลองสไนว่าบังคับเล่นว่ะจริงๆคือก็ไม่อยากจะยิงหรอกก็อยากจะเป้าแดงเหมือนเขาอะแต่โอ้โหแต่แต่สไนนี่ไม่ไหวมาเป้าแดงอะเออ ถ้าเคจำได้ก็ว่าไปอย่าง S O S F ไงผมใส่สุดหมดแหละ เอ เอฟ อะผมได้หมดเหมือนกันแหละ เอ เอฟ อะนะครับ แม่ง อ่าดูเซิร์ฟเวอร์ดิตอนนี้ไปไหนหมดแล้วตอนนี้ตอนนี้แบบว่าเออ เซิร์ฟกลไม่มีมีเลยมีแต่ snipe only นะครับ no rare sniper no rare ป้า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  snipe ก็ snipe วะชิบหาย snipe ผมเล่นอะไรดีวะ เป็น วี เอส เอส แล้วกันทุกคน แม่ง จริงก็อย่างที่บอกไปอยากเล่นกลมากกว่านะครับแต่ก็เดี๋ยวดูก่อนถ้า snipe ผมไปไม่รอดจริงก็เดี๋ยวขออนุญาตไปแจกบอสให้คนคนฟาร์มดีกว่านะให้คนขยันนะทุกคน ไปครับถือว่าวันนี้ก็ลองเล่นให้ดูแล้วสนุกอ่ะผมว่าถ้า ถ้ามาตอนที่กลกลแบบว่าบวกกันเยอะอ่ะเหมือนคลิปของเนน่าจะสนุกมากเลยนะครับแต่ของผมมาแบบอย่างที่บอกไปสวยมากเลยแม่งคนเยอะสองเซิร์ฟและสองเซิร์ฟที่เยอะ snipe ทั้งคู่เฮีย snipe ธรรมดากับ snipe no rare นะครับเซิร์ฟ snipe only กับ snipe no rare ซึ่งที่ผมมาเซิร์ฟ snipe no rare นะครับโอ้โหไอ้เหี้ยแล้วแบบ แล้วแบบ สภาพนะครับโอ้โอ้โหยิงเป็นแคนยิงเป็นดง โอ้เป็นดงเป็นดง เดี๋ยวผมตายสักรอบสองรอบผมก็ไปแล้วนะครับ <laughs> ไม่ไหวจริงๆอะพูดตรงๆเลยนะพูดแบบแบบแบบหมาเลยอะนะครับ อ่าโอ้โหกล้องซื้อกล้องได้ไหมมีกล้องห้วยไร่ผมซื้อไหม ตายไปอยู่ซื้อกล้องตายไปเนี่ย โอเค มาละ คิดดีเลงกูสัตว์ เอาข้างหน้าก่อน ใส่ต้องติ่มมันมันใช้ไม่ได้ปะ ผมไปช็อตตรงที่นุ่มนุ่ม เฮ้ยไปโดนเลย เฮ้ยเข้าหลัง อะไรอะ หัวหนึ่งตัวหนึ่งไม่ตายอ๋อปั๊มยาปั๊มยานะครับ โอ้ได้ของดีผมขอรอบนึงดีกว่าอีกรอบนึงเดี๋ยวผมวิชาได้แบบว่า สมมติว่าสไนเวทผมโกงอยู่นะใช่ปะ จริงมันยิงเร็วนะแต่ผมเล่นแบบว่าเออแบบเอาชัวร์เมื่อกี้ไม่คิดว่ามันจะมาสองคนนะนะครับ อีกทีทีที เสร็จนี่ไปหาแจกบอลแล้วเพราะว่าไม่ใช่ทางวะไม่ใช่ทางไม่ใช่ทาง อืมแค่นี้พอ โอ้แล้วเกิดซ้อนอย่างงี้ด้วยไงแล้วคือเกิดซ้อนด้วยไง แต่ทีนี้มันโล่งไปวะทุกคน อืม ไม่มีหัวหรอกมีแต่ตัวตอนนี้ เตรียมพร้อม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  ผมแตกบ้านซ้ายนี่ไม่ดีกว่า
เพื่อน บันเดโก
โอ้โหติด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 เกือบละกูสามคนเหรออ๋อไม่ใช่
Double kill.
โอ้โหดูดกันเพลินดูดกันเพลิน นี่ปืนนี่ไม่ใช่กัญชา ดูดกันซะเพลินเชียเฮีย
เพื่อนตีเพื่อนไปดิตีเพื่อนไปเลขศูนย์เลขศูนย์
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ไม่ซื้อละกล้องกูไม่ซื้อละ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
เออ
กล้องแม่งสื่อแล้วตายว่ะขออนุญาตตั้งบังเกอร์อ่าบังไว้นะฮะขึ้นยากๆหน่อย บ้านนี้พี่จองครับ
ชื่ออะไรวะ
ขออนุญาตไม่ซื้อกล้องนะครับ
เลขศูนย์ซัมมอนน่ะ
ไปทัด
รับแล้ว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 
ซัมมอนนั่นแหละซัมมอน
เฮ้ยใครยิงกูจากไหนอะ เข้าหัว โอ้โหมันมันโดดไม่ขึ้นนะเนาะ เฮ้ยของรอบนี้กลางผมว่าได้อยู่อะได้อยู่อะนัวอยู่เพราะว่าเออบ้านนี้มันมีกันสามสี่ห้าคนนะครับแต่คืออย่างที่บอกไปมันก็มันยืนเองด้วยนะครับมันมีสองตีแต่ถ้ามีตีเดียวผมผมไม่ผมไม่อยู่ละแต่อันนี้ได้อยู่ว่ะผมขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง มันเริ่มเริ่มเริ่มได้มาละเริ่มได้มาละนะครับ โอ้แต่ยิงไม่โดนเลยผมว่าอาศัยอาศัยยิงเหมือนกลเลยยิงไม่ต้องซูมอะระยะใกล้ <laughs> อาศัยระยะใกล้แม่งเลยนะครับ โอ้เซ็งเลยว่ะ เมื่อกี้โดดขึ้นไม่ได้นะ จะติดโดดติด
นะครับ ลงได้ก่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปบ้านเมื่อกี้ต่อดีกว่าเดือดดีเดือดดี เดือดดานเดือดดานนะครับ
ทางไอ้เหี้ยยาไม่มีเอาไอ้เหี้ยไปชู้กู ป่วย
อย่าไม่มีก็เติม
ทางเลย
เฮ้ยหลักโลกเลยว้าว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  เชี่ยโหแล้วได้บ้านกี่คนเนี่ย
โลดดิโลดเออยิงให้กูหน่อยเดี๋ยวกูจานให้เอา
ตัวเปล่า หาแต่เข้าทางอื่นดีกว่าเข้าเข้านี้ไม่เลยไม่ work ครับทุกคน ดูตายเพราะโดนหลอยเนี่ยว่าละ โอ้โหแล้วกูกูเด็กแมนยูกูดูสไนแมนยูยิงด้วยโดนตัวเปล่ายิงด้วยเดี๋ยวขอรอบนึงนะครับขออีกรอบนึงจะไปแล้วเดี๋ยวจะไปแจกบอลแล้วนะครับใครฟาร์มอยู่ก็เดี๋ยวรอแล้วครับ บ้านนี้มัน มันมันไม่ได้เข้ายากนะ รอบๆเนี่ยยิงแจไม่พักเลยนะครับ เฮ้ย โอ้ ไปหมดแล้ว มารอบสุดท้ายนะครับสุดท้ายจริงแล้วสุดท้ายจริงแล้วเริ่มเริ่มเริ่มไม่ได้ยิงแล้วนะครับ มัวแต่หาทางเข้าบ้านอ่ะเอ้า ผมไปเกิดโคตรไกลเลยอ่ะ
เอ็กซ์หน่อยบวกเอ็กซ์หน่อยเพื่อน
มามามาตรงนี้มีอยู่แค่สองคนเออดีตรงนี้ดีตรงนี้ดี ตรงนี้ทำเลดีทำเลดีครับทำเลทองครับมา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 โอ้โหยิงกันเดือดไปเปล่าไอ้หนุ่ม เม็ดเดียวพอนั่นแหละไม่ใช่ว่าอะไรหรอกมึงไม่ได้กูไม่ได้เก่งหรอกมึงเจ็บไปเฮีย รีบรีบรีบโอ้โหรีบได้ใช่ไหมครับ
กูดีไอ้สัส
คือเก็บนี้ไม่ได้ว่าจะเอาอิ่มนะเก็บมาให้มันใช้ต่อนะฮะแต่คือคงคงไม่ได้ว่ะ คงต้องไปทางเงี้ยนะครับ อยากหล่อยพวกมันจริงว่ะไอ้เหี้ย
ไปละเพื่อน
พวกเนี้ย
มา
เอาดิเลยดิเลยดิเลยมาห้าจุดห้าอีก ไปยัง โอ้รีบไปยังวะยา
ยิงไม่โดนเลยสัตว์ตัวเปล่า
กูไม่มีกระเป๋า
โพสมีคนเนี่ยเดี๋ยวโพสก่อน มันไม่ใช่โพสข้างๆโพสนะครับ โพสก็มีนี่เมื่อกี้มันก็ปิดไว้เฮียพูดเล่นๆแต่มีจริงเฉยเลยพูดผิดจุดใช่ไหมพูดเล่นๆพูดพูดผิดจุด
Double kill.
โดนหัวเอาตายพอดีผมยิงหัวเม็ดนึงแล้วเรามีคนมีคนตามให้เม็ดนึงนะเพราะเมื่อกี้มัน เพราะมันยิงหัวเม็ดนึงไม่ตายนะครับ ไปเลิก ไอ้เฮมหนึ่งเม็ดเดียวตายเลยวะ <laughs> เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาแจกบอสนะเพราะว่าตอนนี้คืออย่างที่บอกไปคือตอนแรกมีไฟนั่นแหละตั้งใจจะมาเล่นกลคนเล่นกลไม่มี player มีอยู่ไม่กี่คนนะครับนัวแต่ snipe นะครับเดี๋ยวขอขออนุญาตเลยอ่าไปนัวเซิร์ฟฟาร์มบอสบ้างนะครับไปแจกบอสมาดูดิว่ามีคนฟาร์มโหฟาร์มมันอยู่เยอะนะครับอ่าเดี๋ยวดูฟาร์มบอสพรีเมียมมีปะ ฟาร์มพรีเมียมก็มีนะก็คือแบบว่าผมจะแบ่งๆไปให้ทั่วถึงนะก็คือเดี๋ยวขอแจกบอสเซิร์ฟธรรมดาแล้วกันนะครับก็คือบอกเลยว่า เอาแบบให้ทั่วถึงนะครับเดี๋ยวคนจะหาว่าแบบแจกแต่สายฟรีไม่แบบไม่แจกสายลงทุนแบบคนที่แบบลงทุนเติมพรีเมียมเพื่อฟาร์มบ้างนะครับก็เดี๋ยวแจกให้คนทุกเซิร์ฟนะ ทำไมเราเข้าเซิร์ฟฟาร์มนานจังวะ อ๋อเป็นแบบโคโลราโดนะครับไม่แปลกใจ ก็เดี๋ยวเปิดก๊อต ชิบหายแล้วกูมีก๊อตป่ะเนี่ยเดี๋ยวขอลองขอลอง test เสกบอสแป๊บนึงนะทับก๊อตก่อนดิมันไม่มี อ่ะเปิดก็พิมพ์ก็ทับทับก๊อตก็ได้อ่าอันนี้เมืองฟอสตี้ป่ะ อ่าฟอสตี้ฟอสตี้ เป็นไงผมแบนป่ะไม่ต้องไม่ไม่ต้องกด map ดูแลรู้ว่าเป็นฟอสตี้ไหมครับโหคือแบบมันแบบความความจำมาเนาะทุกคนเราขออ่าฝึกเสกบอสก่อนทับ S spawn ไม่ใช่ทับ S Z spawn โอเค S Z spawn นะครับแอดบอกให้เสกบอสมา คนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองให้พวกมันยิงทีละตัวดีว่าบอสบอสมันแบบว่าอ่า มันตายยากหรือเปล่าเพราะแจกไปเยอะเดี๋ยวยิงไม่ตายทำไงอ่ะ นี่ยังงง ทับ S Z spawn นะครับเอาไปตัวนึงเอาไปก่อนสามตัว <laughs> มองหน้ากูเลยกระสุนไม่พอเหรอหนุ่ม ยิงดิ กระสุนไม่พอเหรอ <laughs> กระสุนไม่พอที่หานะไปมองหน้าแล้วย่อใส่ผมอะ โดแม่งเลยสัตว์ <laughs> อะไรกระสุนไม่พอเหรอ ว่าแล้วไงกระสุนไม่พอ เยอะชีวิตน่าสงสารนะเราเนี่ย เอาพออยู่ป่ะเอาพออยู่นะเว้ยพอผมจะซื้อกระสุนให้นะถ้าไม่พอ อ๋อมีอยู่มีอยู่มีอยู่เดี๋ยวขอดูก่อนว่าของมันประมาณไหนนะครับ ไม่ใช่ว่าจะดูดนะ <laughs> ไม่ดูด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  ดูของเฉย กดเสกรอบนึง drop ประมาณห้าตัวนะครับก็คือแจกแค่ห้าตัวพอมั้งผมว่าเหลือๆนะห้าตัว เพราะว่าถ้าเราเติมโปรโมชั่นเนี่ย เติมเติมโปรโมชั่นห้าสิบบาทได้สิบตัวห้าตัวที่ประมาณยี่สิบห้าบาทเลยนะครับ อ่ะ แค่นี้พอนะพ่อหนุ่ม เป็นไร กระสุนไม่พอเหรอ ชัดเลยอ่าไปดับให้ดับให้อ่ะ ถือว่าใจดีแจกแล้วทุกคนนะถ้าแต่แต่ถ้าใครไม่มีกระสุนแค่ห้าตัวห้าตัวพอนะครับ แจกห้าตัวแล้วกระสุนสามแม็กพอมั้งเพราะว่ากระสุนมันสองร้อยนัดปะเซิร์ฟเนี้ย สองนัดก็เดี๋ยวแจกบอสห้าตัวแล้วก็กระสุนสามแม็กนะ พี เค เอ็ม ถ้าใครมีนะแต่ถ้าใครไม่มี พี เค เอ็ม กับ เอ็ม สองสี่เก้า ก็ ก็ ซี แม็ก ก็โห ซี แม็ก มันหลายแม็กว่ะ เดี๋ยวขอไปเซิร์ฟไปคนอื่นต่อนะครับปะ โอ้ยคนนี้ไม่มีที่ปะโอ้โหโจ๊กเกอร์มาเลยก็แต่คนฟาร์มเยอะนะครับทุกคนที่บอกไปคือของมันก็มีราคาทุกเซิร์ฟเนี้ยนะครับ อ้าวมีกระฟันบอสตายเหรอ เพิ่งรู้วะเนี่ย โอ้ยรถรถอย่างเท่อะ buggy อะ โอ้โหเห็นตัวเปล่ายิงกูเลยเนี่ยไอสัตว์ <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยไอ้เรียบร้อยตายเดี๋ยวดึงดึงขึ้นมานี่ว่ะให้ให้มันมีที่หลบหน่อย อ่าขอบคุณครับอ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวดึงดึงดึงมาถือว่าเป็นคนดี
ไอ้มีกล่องให้ผมเปิดเปล่า
พูดว่าอะไรวะ เอ้าผิดตัวชิบหายละชิบหายละคิดว่าเอ้ยผิดตัวดึงผิดตัว ผิดตัวผิดตัวเดี๋ยวตาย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 เดี๋ยวถามว่าจะไปเมืองไหนจะไปเมืองไหนเหี้ยผิดตัว ฮัลโหลจะจะจะไปจะไปเมืองไหน ไอ้เหี้ยดึงผิดตัวไอ้เหี้ยจะดึงให้คนนี้มาหลบไอ้เหี้ยดึงผิดตัว หลอนเลย ฮัลโหลจะไปเมืองไหน ไอ้เหี้ยเดี๋ยวตายเอา ไม่พิมพ์ตอบกูด้วยเอาเฮ้ยมีรถปะวะ ไม่มีอีกอ่ารถมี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 รถอ่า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 ขับรถไปหนุ่มไอ้หนุ่มโชคดีมีชัยเว้ยโชคชัยมีวัวหนุ่ม รถรถโอเคไหมโชคดีโชคดีอ่าเอาเอาแม็กไป นี่นี่นี่เอาแม็กไปเอาใจแม็กเขาหน่อยไอ้เหี้ยโทษเลยโทษเลยโทษเลยหนุ่มไอ้หนุ่มขอโทษนะไอ้หนุ่มใครไม่รู้อ่ะฝากขอโทษด้วยนะครับคือไอ้เหี้ยเอ้ยผิดตัวไอ้สัตว์ อันนี้มาดิสก็อดไปนะครับเดี๋ยวหาคนที่ฟาร์มบอสอยู่นะครับ โอ้สภาพนี้อันนี้เรียกว่าฟาร์มบอสได้ไหมเนี่ยทุกคนไอ้ของไม่มีเลยคนเนี้ยเอา เอาคนนี้ไว้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับของไม่มีนะครับก็โอเคเดี๋ยวขอไปเซิร์ฟอื่นต่อนะครับทุกคน เฮ้ย สภาพ อ่าเมื่อกี้ไปธรรมดาเดี๋ยวขอไปธรรมดาอีกเซิร์ฟนะครับเมื่อกี้ไปเซิร์ฟสี่ใช่ไหมเมื่อกี้ไป ธรรมดาเซิร์ฟสามคนห้าคนเดี๋ยวขอไปอีกเซิร์ฟหนึ่งนี่ผู้โชคดีเซิร์ฟเก้านะครับเสร็จแล้วก็จะไปพรีเมียมอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับเซิร์ฟสองเซิร์ฟเดี๋ยวดูก่อนว่าจะไปกี่เซิร์ฟนะครับเพราะว่าเราวันนี้เราไม่ได้มาแจกบอสเต็มๆไงก็คือมาแจกเพราะว่าไม่มีเซิร์ฟให้เล่นแล้วนะครับสไนก็ไม่ไหวไง ตามตรงเลย มีคนเดียวด้วย โหคนนี้ยิงบอส ยิงบอสตรงนี้เลยเหรอ บอสอยู่ไหนฮะมันคือแบบใหม่อะแบบแบบใหม่เหรอแบบอะไรวะ งงว่ะแต่ก็อ๋อ ปาระเบิดมายิงบอสวะผมว่าน่าจะปาระเบิดยิงบอสไปไหนอะไอ้หนุ่ม มาใส่บอสให้เอ้ากลัวอะไรอะไอ้เหี้ยกูมาตัวเปล่ากูคงเอาของมึงมั้งนะ กระสุนไปกระสุนกระสุนนะสามแม็กสามแม็กห้าตัวพออยู่เพราะมันสองร้อยเมตรไงแต่เออแต่แต่ ที่แต่ว่าไปเซิร์ฟนี้บอสยิงกี่เม็ดตายวะไม่รู้ว่าไปแค่สามแม็กพอเออ ดีกว่าไม่ได้ของอะไรนะเว้ยบอสมันเป็นของมีราคานะเว้ยเฮ้ยใช่ไหม มาทุกคนเดี๋ยวไปพรีเมียมปิดท้ายสักสัก อ๋อลืมเปิดก๊อตดีกว่าไม่แล้วครับของของไม่มีอยู่ละไอ้ชิ้นนี้มันเดรคุณนะทุกคน <laughs> อุตส่าห์แจกของให้นะลืมเปิดก๊อตหน่อยแม่งใส่กูซะแล้วนะครับโอ้โห โหดร้ายจริง แม่งอุตส่าห์ให้ทั้งแม็กให้ทั้งอันนี้ไอ้บอสนะครับแต่คนเมื่อกี้ผมคิดว่าน่าจะเติมมาปะพอเมื่อกี้บอสตรงนั้นไม่มีบอสด้วยเหรอหน้าเซฟอะใช่ไหมผมว่าน่าจะทำการปาระเบิดที่เติมมานะครับก็ถือว่าโอเคอุดหนุนนะอุดหนุนเซิร์ฟให้ไปแล้วกันนะครับ มาครับพรีเมียม อ่าเปิดก๊อตกันเลยแล้วก็เดี๋ยวหาคนก่อน มาไปหา เมื่อแต่เซิร์ฟนี้คนเยอะว่ะเดี๋ยวอาจจะแจกเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟสุดท้ายนะครับเพราะอย่างที่บอกไปผมไม่ได้มาตั้งใจมาแจกบอสไงนะครับ เอาวอตออนวอล์กแอร์ออก ตรงนี้มีคนอ่ะโอ้ยบอสขาวด้วยนะครับบอสขาวครับ เอส ซี สปาก่อน อ่ะ มีสองคนก็สองรอบไป อ่ะโอเคดิวดิวดิวคนนี้ชื่ออะไรขอดูก่อน
เอฟเอฟอีเก่งอีเก่งอี
<laughs> เอาอีกเหรอไอ้น้องห้าสิบบาทแล้วนะเว้ย พอแล้วพอแล้วนี่ดูดูของของพวกเองฟูเนี่ยอ่าให้คนอื่นมาแล้วกันนะครับคนอื่น โหเล็งปืนเล็งปืนหากูด้วย ไปครับ แจกคนละยี่สิบห้าบาทพอโอ้โห โคตรโหดโคตรอันตรายโคตรเท่เดี๋ยวออกต้อง save ก่อน ครับ เอส ซี Spawn ถ้าไม่เห็นก็เรื่องของมันแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าถือว่าผมแบบเสกให้มันเห็นต่อหน้าต่อตาถ้าถ้าไม่เห็นก็คือ <laughs> ก็คือเรื่องของมันแล้วล่ะแต่คือบอกเลยว่าเซิร์ฟนี้ผมชอบว่ะดีไซน์รถเขาแบบแปลกๆเยอะมากรถแบบเท่ๆคือแบบเออมันได้ feel แบบยุคที่มีซอมบี้จริงๆนะครับทุกคนเท่ว่ะนะครับ มาทุกคนผมว่าวันนี้ก็คงน่าจะขอจากไปแต่เพียงเท่านี้นะวันนี้ก็ถือว่าโอเคก็ก็ได้บวกพักหนึ่งจริงๆคืออยากจะบวกทางคลิปนะเว้ยอยากจะบวกกลทางคลิปนะแต่คืออย่างที่บอกไปเซิร์ฟวันนี้คนเล่นกลน้อยนะไปเล่นแต่ snipe กันหมดแล้วคืออายุก็ไม่ไหวดีคือแบบมีมีไฟดูคลิปเขามาเล่นกลนะเออนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับทุกคนคงขอจากไปเท่านี้นะครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับใครอยากเล่นเซิร์ฟ WarZ Siam ก็ลิงก์กลุ่มใต้คลิปทุกคนมาบวกเดือดๆมันๆนะครับยิ่งถ้าใครถ้า snipe เนี่ยหาห้องง่ายนะเพราะว่าคนเล่น snipe เยอะนะครับทุกคนกลก็มีบ้างแหละแต่เป็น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 เวลาของมันไงทุกคนเออฮิลินพันละนะครับทุกคนโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับลิงก์กลุ่มลิงก์โหลดทุกอย่างอยู่ในกลุ่มนะครับใต้คลิปนะครับไปละขอบคุณครับ